Three two one โอ้โห เป็นผงฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ วี นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในโหมดออฟไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมี mod แปลกๆใหม่ๆ มานำเสนอคุณผู้ชมนะครับ mod ที่ผมเอามาเล่นในวันนี้มันเป็น mod ของหุ่นโดรนนะครับ เป็นหุ่นโดรนที่คนสร้างเนี่ยเขานำมาจากภาพยนตร์เรื่อง Oblivion นะครับ หนังที่ทอมครูซเคยเล่นไว้เมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะ วันนี้เขาก็ทำเป็น mod มาใส่ในเกม จี ที เอ วี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของไอ้เจ้า mod หุ่นโดรนตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ พูดแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ ผมจะเรียกมันมาก่อนหนึ่งตัวนะฮะ โอเค ตอนนี้เรียกแล้วนะครับ แล้วก็มันกำลังตรงมาหาผมครับแม่ มาแบบว่าไวมากนะครับ ตัวนี้ก็รูปทรงนี่ถอดมาจากในภาพยนตร์เป๊ะๆเลยนะครับ สีขาวมีเบอร์หนึ่งหกหกนะครับ แล้วก็มีอาวุธเป็นปืนด้านซ้ายกับด้านขวานะฮะ ในวินเซนเซอร์ตรวจจับด้วยนะครับ ความพิเศษของเจ้า mod หุ่นโดรนตัวนี้นะครับ คือเราสามารถที่จะขึ้นไปบังคับมันได้นะครับ เหมือนกับว่าแบบเราขับหุ่นโดรนระยะไกลนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะไปสั่งโจมตีศัตรูได้แบบสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผม กด E นะครับ Hold E for remote control อ่า ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาควบคุมหุ่นโดรนตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าหน้าตาก็จะเป็นแบบ จอเซ็นเซอร์อะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ นี่ ซิ่งได้ด้วยนะครับรุ่นรุ่นรุ่นนะ อันนี้คือความเร็วของเขานะครับ ค่อนข้างจะเร็วอยู่เหมือนกัน ขับได้ทั่วเมืองเลยนี่เบรก แล้วก็ปรับมุมกล้องได้ด้วยนะครับ นี่ อ่ะ สแกนสแกนสั่งสแกนนะครับ นี่ขับเที่ยวแบบสบายๆเลย ตัวเราก็ยังอยู่บนตึกอุ้ยติดเสาไฟ <laughs> ตัวเราก็ยังอยู่บนตึกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหุ่นเนี่ยเคลื่อนได้ทั่วเมืองเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถอยก่อน ติดเสา โอเค ทีนี้มาดูการโจมตีของเขากันบ้างครับ นี่ฮะ ปืนกลสองกระบอกนะครับว้า โอ้อย่างแรง ยิงซะพุนเลยนะครับ แบบหมั่นไส้ใครนี่บินเข้าไปยิงได้เลยนะอ่าควบคุมระยะไกล ไป <laughs> ถึงกับกระเต็น ไม่นะ รุนไปครับผม ว้า แม่ทรงประสิทธิภาพมากๆครับ บินขึ้นบินขึ้น อึ๊บอ่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับเจ้าหุ่นโดรนนี่มันไม่ได้ยิงได้แบบธรรมดานะครับมันสามารถที่จะล็อกเป้าศัตรูได้นะครับเดี๋ยวผมจะล็อกรถแถวๆนี้ก่อน นี่นี่นี่ อุ้ยอันนี้ไม่มีเหยื่อมันไม่ล็อกให้ครับ ต้องไปหาเหยื่อก่อน นี่พอล็อกเป้าเสร็จก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เวลามันขับหนีไปนี่เราสามารถสั่งยิงได้เลย อืม <laughs> ทีเดียวเละนะครับเดี๋ยวลองล็อกบริเวณรถเยอะๆดีกว่านี่นี่นี่ อันนี้สองคันนะครับ แล้วก็ อันนี้คนเดิน มอไซค์คันหนึ่งเอา ถล่มได้ อืม <laughs> กระเด็นไปครับ แน่ แท็กซี่แท็กซี่ไปไหนเพ่ ไปไหนมาเดี๋ยวเราลองไปที่แบบคนเยอะๆดูดีกว่าครับตรงนี้แบบล็อกไม่ค่อยหนำใจเท่าไหร่ unit มันน้อยนะฮะ เดี๋ยวออกไปแถวๆชายหาดดีกว่า ไปเลยบรึ้มบรึ้ม นี่มาถึงแล้วฮะชายหาดเดี๋ยวเราไปดูผู้คนแถวนี้กันก่อน ปึ๊บเบรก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  โอเคแถวนี้คนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปใกล้ๆเขาดูนะครับว่าเขารู้สึกตัวหรือเปล่า โอ้โห ส่องสบายครับไม่รู้สึกตัวเลย แม่แบบนี้ยิงสบาย ไหนไปดูไอ้ตะลุงคนนั้นนิดนึง ตะลุงแกยังอยู่ไหม ปึ๊บ อ่ายังอยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> ตะลุงวันนี้ไม่รอดแน่โอ้นี่เราส่องขนาดนี้อุ้ย <laughs> เข้ามาใกล้เกินไปหน่อยกระเด็นเลย อย่าวิ่งลุงอย่าวิ่ง ผมเตือนแล้วนะ บอกว่าอย่าวิ่ง <laughs> กลายเป็นผงฮะ แม่ หายไปเลยนะได้ตังค์มาก้อนหนึ่ง <laughs> โหดมาก โอ้โหผู้คนเลยวิ่งหนีกันหมดเลยครับหยุดครับหยุด หยุดฮะเจ้าหน้าที่ล้อมไว้หมดแล้วนะครับขอเตือนว่าทางที่ดีอย่าวิ่งดีกว่าครับผม ไม่เลิกวิ่งใช่ไหม ไม่เลิกวิ่ง three two one โอ้โห <laughs> เป็นผงฮะแม่ คือมันแบบว่ามันมันล็อกทุก unit ที่อยู่ใน เป้าเล็งนะครับ แล้วก็ยิงออกไปพร้อมกันทีเดียวเลย โอ้โหราบครับแบบนี้ <laughs> นี่ โอ้โหไม่รอดครับ <laughs> ตายหมู่ เริ่มมันเริ่มมัน ไปไหนกันจ้า เข้าไปใกล้ๆเขาหน่อย อึ๊บ <laughs> โดนขับชน ไอ้นะแหลกเป็นผุยผง ไอ้นี่ยังวิ่งอยู่ฮะ ยังวิ่งอยู่แม่โหดน่าดูครับโอ้โห อันนี้ยังไม่สะทกสะท้านนะฮะยังไม่ยอมหนี ยังอยู่นิ่งๆอยู่ ยังยังเพิ่งจะรู้ตัวเพิ่งจะรู้ตัว เพิ่งจะรู้ตัว <laughs> กระจุยเป็นผงฮะ เออ ปึ๊บปึ๊บยิงอ่าเรียบร้อย โอ้โหไม่รอสักคันครับแบบนี้ <laughs> โหดมาก ล็อกให้หมด ไอ้นะกระจุย เฮ้ยไอ้นี่อะไรโซนิกโซนิก โซนิกความเร็วเกินกฎหมายกำหนดหรือเปล่าครับ <laughs> โซนิกจะวิ่งหนีจะวิ่งหนี จะหนีไปไหนเพื่อน แม่แต่งรถผิดกฎหมายอุ้ยไอ้นี่ขับหนีฮะ สตีเหรอ เฮ้ยสู้สู้ไอ้นี่สู้ครับ หยุดยกมือขึ้นวางอาวุธเดี๋ยวนี้ ไม่วางเหรอ <laughs> รถถึงกับบิน แม่มันโหดจริงๆครับ ไปเดี๋ยวเรากลับไปหา ป่าแฟรงกินของเราดีกว่า ปึ๊บ อ่า นี่ครับอันนี้คือผมสลับโหมดกลับมาที่ตัวละครนะครับก็ตัวละครเราจะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็เจ้าโดรนน้อยของเราก็จะบินมาหานะครับ เดี๋ยวรอมันสักแป๊บหนึ่ง มา มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าสุดยอดไปเลย แอนบรุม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 นะอันนี้เวลาเราเรียกโดรนออกมานะครับแล้วก็เราไปไหนที่โดรนมันจะตามไปแบบติดๆเลยนะครับและที่สำคัญนี่มันจะคุ้มครองเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบ ป่วนคนแถวนี้ดูก่อน นะฮะ น้องโมมินี่รู้งานดีจริงๆครับ โอเค พอเรายิงมันนะครับเราก็จะมีแบบคนที่มันแบบสู้เรานะครับ เดี๋ยวดูปฏิกิริยาเจ้าโดรนตัวนี้ครับ เฮ้ยจัดการมันเพื่อน นี่ฮะนี่ฮะ <laughs> โอ้โหรู้สึกว่าโดรนของเรานี่จะแบบโจมตีอัตโนมัตินะครับเวลามีตำรวจหรืออะไรที่แบบจะเข้ามาโจมตีเรานะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โมมิใจเย็น <laughs> โมมิไปยิงกับโดรนทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยจะต้องเอาโมมิออกไปก่อนนะครับ โอ้โห โมมินี่ไม่รู้งานเลย โอเคจัดการมันเพื่อน อ่าเป็นไงครับ เรียบร้อยครับคุณตำรวจ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนชนเสาไฟฟ้า อ๋อเป็นไงครับจัดการให้เรียบร้อยเลย ยิงมันยิงมัน นั่นแหละ นั่นแหละมาช่วย อุ๊บแหละ เดี๋ยวผมเรียกออกมาอีกสักหน่อยดีกว่าครับรู้สึกว่าตัวเดียวจะยิงไม่ทันนะฮะ มาออกมาอุ้ยพัง เอาสามตัวแล้วกันเรียกเยอะมากกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะกระตุกมากเลย จัดการจัดการ ถล่มแหลกฮะ ถล่มแหลกอ่ะ โอ้ยับครับแบบนี้ <laughs> อุบแดะ นุ่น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 นอนนะเดี๋ยวเราล่วงหน้าไปก่อนครับเดี๋ยวพอเจ้าโดรนเคลียร์ตรงนั้นเสร็จน่าจะตามมานะครับโอ้โหคุณตำรวจที่แบบว่ามาไม่หยุดเลย มาเดี๋ยวทดสอบที่ที่แบบว่าโหดกว่านี้หน่อยดีกว่า ยาวไปครับผม วู้ฮู้ตามมาตามมา โดรนที่แบบว่าตามมาติดๆนะครับเต้ ตามมาเพื่อน วู้ฮู้ หลบหน่อยหลบหน่อยคุณตำรวจ แม่วันนี้ป่าแฟรงกินของเราแบบซ่าเป็นพิเศษนะครับมีกองกำลังคอยพิทักษ์ความปลอดภัยให้ ยาวไป ติดเทอร์โบไปเลย วู้ฮู้ เต้สายหมอบสายหมอบ เฮ้ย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 โอ้โหมีตั้งด่านด้วยครับ แม่ตอนนี้สี่ดาวนะครับคุณตำรวจนี่ออกมาทั้งโรงพักเลย อุ้ยอะไร <laughs> กวางออกมายังไง เต็มถนนเลยนะครับโอเคมาถึงค่ายทหารกันแล้วฮะ น่าจะเป็นที่ที่โหดที่สุดในเกมนี้แล้วไปเข้าไปดูกันครับว่าเจ้าหุ่นโดรนนี่มันจะสามารถป้องกันเราจากรถถังได้หรือเปล่านะครับยาวไปครับผม แอนอุ้ย เกือบโดน ด้านหน้ามีด่านอีกแล้วครับ จัดการมันเพื่อน อ่าโดรนมาช่วยทันเวลานะครับรู้สึกโดรนของเราจะเหลือตัวเดียว <laughs> ตอนแรกมีกันห้าตัวนะครับเดี๋ยวผมเรียกออกมาก่อน โอเคสี่ห้าหกตอนนี้เรียกมาหกตัวนะครับ ไปเข้าค่ายกันเลย วู้ เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน แหมเกือบละ มาลุยเลยเพื่อน ตามมาตามมา โอ้โหโดนล่วงครับโดนไล่แล้วน่ะ เปิดศึกกันหน่อยครับผม ยกล้อวู้ฮู้ แหม่ตามติดจริงๆโดนเราไปออกล่ารถถังกันเลย วู้ฮู้ เตะตีลังกาโชว์ไปหนึ่งเท อยู่ไหนฮะรถถัง จอดก่อนเลย โอ้เจอแต่คนครับตอนนี้รถถังยังไม่มานะครับ มาแล้วนู่นไง มันมาแล้วเพื่อน เพื่อนจัดการหน่อยเร็ว <laughs> ไหวไหมน่ะ นู่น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 เอาไว้เอาไว้โดนเจอรถถังอุ้ย จัดการหน่อยครับ ไหวเปล่าไหวเปล่า ไม่แน่ใจว่าปืนมันแรงพอที่จะยิงรถถังได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราช่วยยิงทหารรอบๆไปก่อน เอาหน่อยเอาหน่อย พังไหมฮะ ช่วยเขาหน่อยแล้วกันช่วยเขาหน่อย เรียบร้อยไปหนึ่งคันครับผม โอ้โหโดนยิงได้อยู่นะครับรถถัง คันนี้เรียบร้อยไปแล้ว สู้มันเพื่อน สู้มัน รถจี๊ปรถจี๊ปมา สบายครับแบบนี้ยึดค่ายทหารได้แล้วโอ้โหมันไล่ยิงเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะเรียกออกมาอีกนะครับ เอาให้พังกันไปข้างครับวันนี้ แต่รู้สึกคอมผมเนี่ยจะพังก่อนนะฮะ <laughs> ตอนนี้กระตุกมากเลย เฟรมตอนนี้ปกติจะวิ่งอยู่หกสิบนะครับตอนนี้เฟรม drop ลงไปครึ่งหนึ่งวิ่งอยู่ที่สามสิบเท่านั้นเองภาพอาจจะหนืดๆนิดนึง มาออกมาอีกรถถัง มีอีกไหมมีอีกไหม ว่าไงพลทหาร แม่มันล่วงหน้าไปยิงก่อนเลยครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับแบบนี้ เอาฮอขึ้นกันหน่อยดีกว่า ไปเลยติดปีกขึ้นบิน ปุ๊บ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 อ่า ล็อกเป้าล็อกเป้า ยิงไปครับยิงไป ยิงไป โอ้โหมันสู้ครับ แม่พอเราเรียกโดรนขึ้นมาสูงๆแล้วมันไม่ลงไปยิงด้านล่างนะครับ เราต้องอยู่บริเวณพื้นดินโดรนมันถึงจะคุ้มกันให้ จัดการมันเพื่อน จัดการมันโดดก่อนละจ้า <laughs> โอ้โห ตอนนี้รู้สึกว่าจะเละเทะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมแอบตรงนี้ก่อน แอบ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  โอเค เดี๋ยวขออนุญาตควบคุมโดรนตัวนี้ครับ มานี่เพื่อน ขอแฮกหน่อย โอเค อุ้ยอุ้ย เฮ้ยใครยิง อุ้ยโดนพังครับ <laughs> ใครยิงเอ่ย มันมี missile ยิงมาครับเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไงเจอตัวแล้ว ยิงอะไรมา โอ้โหจอสั่น ไอตัวนี้ยิงครับผม ไอ้นะ โดนไหม โอ้โหมันรัวไม่ยั้งเลยครับ แลกกันหน่อยมา โอเคน่าจะหยุดยิงแล้วนะครับ มาโดนลุยกันหน่อย ล็อกยิง โอ้โห <laughs> พังอีกแล้วครับ รู้สึกว่าเข้าไปใกล้ๆนี่ไม่รอดนะครับ เรียกออกมาอีกหน่อยฮะ มาเยอะๆเลย ถึงกับกระตุกกันเลยทีเดียว มามามาขอยืมหน่อยเพื่อน ปึ๊บโอเค ผมบินขึ้นก่อนเลยฮะเพื่อความปลอดภัย ล็อกเป้าล็อกเป้า ยิง ขึ้นมาสูงเกินรถถังยิงเราไม่ได้ฮะ ล็อกเป้าก่อน ล็อก ยิงไปยิงไปยิงไป โอ้โหยิงพังยากอยู่ครับ พังไหมพังไหม แม่มันไม่ยิงง่ายเหมือนกับรถในเมืองนะครับเวลายิงรถถัง ยิงไม่ค่อยเข้าครับผม โอ้โหเรียบร้อย โดรนพัง แม่โหดดีจริง ไอ้นะเอาไปกิน เล่นมันเพื่อน <laughs> โอ้โหน่าจะยาวครับถ้าเกิดว่ายิงแบบนี้เรื่อยๆนะฮะไปขึ้นบนฟ้ากันดีกว่า go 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 ทันไหมทันไหม โอเคเข้าระยะแล้วนะครับ ยิง ยิงได้เรียบร้อยล่วง <laughs> เออ โดรนเราไปไหนแล้วเอ่ยโดรนยังตามมาอยู่ไหมครับ โอเคตามมาแล้วฮะเน่มาเป็นฝูงเลยแม่สุดยอดจริงๆ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของหุ่นโดรนพิฆาตนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น mod ที่แบบว่าค่อนข้างจะทันสมัยมากๆเลยนะครับคือมันมีระบบที่สามารถตรวจจับคนที่แบบเป็นศัตรูกับเรานะครับแล้วก็เข้าไปทำลายแบบอัตโนมัติเลยนะฮะเรียกได้ว่าต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ mod นี้ทันสมัยมากๆเลยนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากเอาไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มาส่งท้ายกันด้วยถล่มเมืองตอนกลางคืนกันหน่อยครับผมตอนคืนนี้รู้สึกว่าแสงไฟจะสวยงามนะครับ ไปเลยเพื่อน ออกล่ากันตอนคืนฮะ แม่เมืองเขาก็สงบเรียบร้อยอยู่แล้วนะไอ้พวกนี้มาทีไรนี่เมืองพังทุกที ไม่นะเรียบร้อย ล็อกเป้าหมาย เรียบร้อยไปไหนกัน อืมมาไปดูชายหาดตอนคืนกันหน่อยครับ เป็นยังไงมั่งสงบเรียบร้อยดีไหม แล้วตรงนี้เขาจับกลุ่มทำอะไรกันฮะ ทำอะไรกันครับผม กลับบ้านได้แล้ว กลับบ้านได้แล้ว <laughs> ล็อกเป้าหมาย หนีไปไหนกัน อุ้ย แสงสีนี่อลังการมาก อืม เรียบร้อย <laughs> ล็อกเป้าหมายเรียบร้อยโอ้โหอันนี้เป็นฝูงเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ล็อกให้หมด เรียบร้อยไปเลยลาก่อยอืม <laughs> เละเป็นโจกอะแม่